สวัสดีครับ ช่องทำเกษตรทุนน้อยนะครับ ที่นี่ตำบลนานกกอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เป็นทุเรียนภูเขานะครับ ตรงนี้ก็เป็น เสียบข้างนะครับ เอายอดของทุเรียนหมอนทองนะครับ มาเสียบข้างก็อันนี้ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ เขาก็จะ แตกใบ ผลิใบออกมาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ <coughs> เคล็ดลับก็คือเราไม่ต้องแกะเทปพัน ออกให้หมดนะครับ เพราะว่าจะได้รักษาความชื้นนะครับ นี่ครับเห็นไอ้น้ำไหมครับตรงเนี้ย รักษาความชื้นของกิ่งพันธุ์ไว้นะครับ แล้วก็ ไม่ให้ลมมันพัด โยกไปโยกมานะครับ เราก็จะ พันไว้บางส่วน แล้วก็ใช้วิธีกรีดนะครับ ใช้มีดกรีด บางส่วนนะครับ ให้ใบมันผลิออกมานะครับ แบบนี้ก็จะโตเร็วนะครับ ก็เป็นวิธี เสียบข้างที่นิยมกันมากนะครับ ก็ หนึ่งเลยก็คือประหยัดต้นทุนนะครับ ก็คือเอายอดที่ ต้นหมอนทองเนี่ยมาเสียบต้นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ต้นขนาดนี้ก็เสียบได้แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็อายุประมาณปีครึ่งนะครับ ต้นพันธุ์นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเกษตรทุนน้อยด้วยนะครับ สวัสดีครับ